เคยไหมครับ แฟนคุณบอกว่าไม่เป็นไร แต่สีหน้าเหมือนโลกจะถล่ม หรือเธอพูดว่าแล้วแต่เธอ แต่จริงๆ ถ้าเลือกผิด คุณอาจโดนงอนข้ามวัน วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องหนึ่งที่หลายคู่เจอ แต่ไม่ค่อยมีใครพูดตรงๆ เรื่องของการสื่อสารแบบอ้อมๆ ที่บางครั้งกลายเป็นความไม่เข้าใจ เธอไม่ได้งอน เธอแค่หวังว่าเขาจะเข้าใจ โดยไม่ต้องพูดออกมา ลองนึกภาพตามนะครับ ฝ่ายหญิงบอกว่าช่วงนี้เหนื่อยจังเลย ฝ่ายชายตอบว่างั้นพักอยู่บ้านนะ เดี๋ยวซื้อข้าวมาให้ เธอเงียบ แล้วตอบว่า อืม ก็ได้ แต่จริงๆ เธออยากให้เขาชวนไปเที่ยว ไปเปลี่ยนบรรยากาศ เธอไม่ได้อยากพัก เธออยากรู้ว่าเขาเข้าใจเธอหรือเปล่า อีกฉากหนึ่ง วันครบรอบ เธอเงียบทั้งวัน รอว่าเขาจะจำได้ไหม เขาทำงานตามปกติ ไม่รู้เลยว่าวันนี้พิเศษ ตอนเย็น เธอถามว่าวันนี้ไม่มีอะไรพิเศษเหรอ เขาตอบว่า อ้าว วันอะไรเหรอ เธอเสียใจ แต่ก็ไม่พูดตรงๆว่าวันนี้คือวันครบรอบ เพราะเธออยากให้เขาจำได้เอง เพื่อพิสูจน์ว่าเขาใส่ใจ แล้วทำไมผู้หญิงถึงไม่พูดตรงๆ เพราะเธอรู้สึกว่าถ้าต้องขอเอง มันจะไม่โรแมนติก เพราะเธอเติบโตมากับวัฒนธรรมที่สอนว่าผู้หญิงดีต้องไม่เรียกร้อง เพราะเธอใช้สัญญาณเพื่อดูว่าเขาใส่ใจจริงไหม ในขณะที่ผู้ชายมักถูกสอนให้พูดตรงๆเพื่อแก้ปัญหา เขาไม่เข้าใจสัญญาณอารมณ์เท่าผู้หญิง เขารอคำขอที่ชัดเจน เพราะกลัวเดาผิดแล้วจะทำให้เธอไม่พอใจ แล้วเราจะทำยังไงดี สำหรับผู้หญิง ลองพูดตรงๆ แบบนุ่มนวล เช่น วันนี้อยากไปเดินเล่นกับเธอจัง วันครบรอบนี้อยากให้เธอเซอร์ไพรส์นะ การพูดตรงๆ ไม่ได้ทำให้ความรักลดลง แต่ทำให้เขารู้ว่าคุณต้องการอะไร และอยากทำให้คุณมีความสุข สำหรับผู้ชาย อย่ารอให้เธอพูดตรงๆ เสมอไป ลองสังเกตน้ำเสียง สีหน้า คำพูดเล็กๆ ถ้าไม่แน่ใจ ถามด้วยความอ่อนโยน เช่น เธออยากให้เราทำอะไรพิเศษไหม วันนี้ดูเงียบๆ มีอะไรในใจหรือเปล่า ความรักไม่ใช่การเดาใจเก่ง แต่คือการกล้าพูด กล้าฟัง และกล้าเข้าใจกัน เธอไม่ได้งอน เธอแค่หวังว่าเขาจะเข้าใจ โดยไม่ต้องพูดออกมา คุณเคยรู้สึกไหมครับ ว่าแฟนพูดเยอะ แต่ไม่ได้ต้องการคำตอบ หรือบางทีเธอเล่าเรื่องที่ทำงาน แล้วคุณรีบเสนอทางแก้ แต่เธอกลับเงียบไป วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมผู้หญิงถึงพูดเพื่อเชื่อมใจ และทำไมผู้ชายถึงพูดเพื่อแก้ปัญหา ความต่างนี้คือจุดเล็กๆ ที่ทำให้หลายคู่ไม่เข้าใจกัน ผู้หญิงใช้การพูดเพื่อเชื่อมโยงอารมณ์ เธอเล่าเรื่องที่เจอมาไม่ใช่เพราะต้องการคำตอบ แต่เพราะอยากให้คุณรับรู้ว่าเธอรู้สึกยังไง เช่นเธอพูดว่า วันนี้เจ้านายพูดแรงมากเลย คุณตอบว่า นั้นลาออกเลยไหม เธอเงียบ และรู้สึกว่าเขาไม่เข้าใจฉันเลย ในขณะที่ผู้ชายถูกฝึกให้พูดเพื่อแก้ปัญหา ถ้าเธอพูดว่าเหนื่อย เขาจะคิดว่าต้องหาทางแก้ แต่เธอแค่ต้องการให้คุณฟังและอยู่ข้างๆเท่านั้น เธอ วันนี้ประชุมยาวมาก เจ้านายพูดไม่หยุดเลย เขา นั้นคราวหน้าลองเสนอไอเดียดูสิ จะได้ไม่โดนพูดฝ่ายเดียว เธอ อืม จริงๆ เธอแค่ต้องการให้เขาพูดว่า ฟังดูเหนื่อยมากเลย วันนี้เธอเก่งมากนะที่อดทนได้ขนาดนี้ เธอ เพื่อนที่ทำงานเริ่มตีตัวออกห่าง เขาเนี่ยเลิกคบไปเลยสิ จะได้ไม่เครียด เธอไม่ใช่แบบนั้น เธอไม่ได้อยากเลิกคบ เธอแค่อยากให้คุณเข้าใจว่าเธอรู้สึกโดดเดี่ยว สำหรับผู้ชายลองเปลี่ยนจากเสนอทางแก้เป็นรับฟังอย่างตั้งใจ เช่น ฟังดูหนักเลยนะ วันนี้เธอเจออะไรมาเยอะมากเลย ฉันอยู่ตรงนี้นะ อยากเล่าอะไรก็เล่าได้เลย การฟังแบบนี้จะทำให้เธอรู้สึกปลอดภัยและเชื่อมใจมากขึ้น สำหรับผู้หญิง ถ้าอยากให้เขาแค่ฟัง ลองพูดนำก่อนว่า วันนี้อยากเล่าเฉยๆ ไม่ต้องช่วยแก้ก็ได้นะ หรือขอแค่กอดทีหนึ่ง ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้ การสื่อสารแบบนี้จะช่วยให้เขารู้บทบาทของตัวเองได้ชัดเจนขึ้น ปิดท้ายด้วยประโยคอบอุ่น ผู้หญิงพูดเพื่อเชื่อมใจ ผู้ชายพูดเพื่อแก้ปัญหา แต่ถ้าเราฟังกันด้วยใจ เราจะเข้าใจกันมากกว่าที่เคย คุณเคยเจอไหมครับ เวลาทะเลาะกันแล้วเธอเงียบไป หรือบางทีคุณถามว่าเป็นอะไร แล้วเธอตอบว่าเปล่า แต่สีหน้าไม่ใช่เลย วันนี้เราจะมาคุยกันว่า ความเงียบของเธออาจกำลังพูดมากกว่าคำพูด และถ้าเราฟังให้เป็น เราจะเข้าใจเธอมากขึ้น ผู้หญิงหลายคนใช้ความเงียบเป็นการปกป้องตัวเอง เธออาจรู้สึกว่าถ้าพูดไปจะโดนตัดสินหรือไม่ถูกเข้าใจ บางครั้งเธอเงียบเพราะกำลังรอให้คุณสังเกต ไม่ใช่แค่ได้ยิน เธออยากให้คุณเห็นว่าเธอเศร้า เหนื่อย หรือเสียใจ โดยไม่ต้องพูดออกมา ในขณะที่ผู้ชายมักตีความว่า เธอไม่พูดเท่ากับไม่มีอะไร แต่จริงๆ แล้วเธอกำลังพูดอยู่ ผ่านภาษากาย ผ่านการเว้นจังหวะ ผ่านการไม่ตอบกลับ
ตัวอย่างที่หนึ่ง เธอเงียบหลังจากคุณพูดแรง
เขาก็เธอผิดเอง จะโกรธทำไม เธอ เงียบ เธอไม่ได้เงียบเพราะไม่มีอะไรจะพูด เธอเงียบเพราะรู้ว่าถ้าพูดไปจะเจ็บมากกว่าเดิม ตัวอย่างที่สอง เธอไม่ตอบแชท เขาส่งข้อความไปว่า โอเค งั้นตามใจ เธออ่านแล้วไม่ตอบ เงียบไปทั้งวัน จริงๆ แล้วเธอกำลังพูดว่า ฉันเสียใจนะที่คุณพูดแบบนั้น แต่เธอเลือกเงียบ เพราะไม่อยากทะเลาะ สำหรับผู้ชาย ลองฟังความเงียบให้เป็น ถ้าเธอเงียบ อย่าถามว่าเป็นอะไรแบบรีบๆ แต่ลองพูดว่า ฉันรู้ว่าเธออาจยังไม่อยากพูด แต่ฉันอยู่ตรงนี้นะ ถ้าเธอพร้อมเมื่อไหร่ ฉันอยากฟังเธอจริงๆ การให้พื้นที่คือการฟังที่ลึกที่สุด สำหรับผู้หญิง ถ้าเงียบเพราะเจ็บ ลองเขียนข้อความสั้นๆ แทนคำพูด เช่น วันนี้ฉันรู้สึกไม่โอเค ขอเวลานิดหนึ่งนะ หรือฉันยังไม่พร้อมพูด แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่รู้สึก การสื่อสารแบบนี้จะช่วยให้เขาเข้าใจคุณมากขึ้น โดยไม่ต้องทะเลาะ ปิดท้ายด้วยประโยคอบอุ่น เธอไม่ได้เงียบ เธอกำลังพูดอยู่ และถ้าเราฟังด้วยใจ เราจะได้ยินทุกอย่างที่เธอไม่พูดออกมา